แบบ
น่าชม
มีอุปกรณ์ที่ง่ายๆสามารถทำที่บ้านก็ได้
สุขหัวใจ โบโชโก
ใช่ครับ
หูฟังแบบนี้ ไมค์แบบนี้ แล้วก็คอมพิวเตอร์ ซึ่งมีโปรแกรมที่สามารถที่จะตัดต่อเสียง
ใช่
แล้วก็อัดเสียงลงได้นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ โบนำเอ่อทำนองเป็นเมโลดี้มาให้พี่หนุ่ม
ครับ
ซึ่งคีย์ที่เอามาคือเป็นคีย์ผู้ชาย
ผู้ชาย
พี่หนุ่มก็ปรับให้แล้วเป็นเสียงคีย์ของผู้หญิงนะคะ
ครับแล้วครับเรียบร้อย
แล้วก็โอเค ทีนี้หน้าที่ของโบคือจะต้องมาเอาเนื้อร้องเนี่ยใส่ลงไปในทำนองนะคะ ตอนนี้คือจะต้องทำการบันทึกเสียงแล้วล่ะค่ะ <laughs> ซึ่งก็พร้อมแล้วนะคะ พี่หนุ่มก็จะทำการบันทึกเสียงให้
อ่า
แล้วโบก็จะต้องร้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวฟังพร้อมๆกันนะคะ ชื่อเพลงนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวฟังกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้พี่หนุ่มลองให้คำแนะนำดูควรจะชื่ออะไรดี
ได้ครับ
โอเคนะคะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ
เธอคงไม่เคยได้ยินเพลงนี้ เธอคงไม่เคยได้ยินเสียงที่ดีๆจากคนนี้ที่เธอไม่เคยชอบฟัง บทเพลงที่เขียนมันมาจากใจ บทเพลงทั่วไปที่ใครไม่อยากรับฟังเท่าไร แต่อยากจะขอให้เธอได้โปรดฟังเพลงนี้ให้จบจะได้ไหม ช่วยฟังเสียงของหัวใจ ของฉันนะคนดี ฟังเพลงนี้ฉันก่อนในตอนนี้ ที่จะมอบให้เธอที่แสนดี ในโอกาสวันที่ดี ให้เธอเพียงคนเดียวเท่านั้น เธอคงไม่เคยได้ยินเพลงนี้ เธอคงไม่เคยได้ยินเสียงที่ดีๆจากคนนี้ที่เธอไม่เคยชอบฟัง บทเพลงที่เขียนมันมาจากใจ บทเพลงทั่วไปที่ใครไม่อยากรับฟังเท่าไร ก็อยากจะขอให้เธอได้โปรด ฟังเพลงนี้ให้จบจะได้ไหม ช่วยฟังเสียงของหัวใจ ของฉันนะคนดี ฟังเพลงนี้ฉันก่อนในตอนนี้ ที่จะมอบให้เธอที่แสนดี ในโอกาสที่แสนดี ให้เธอเพียงคนเดียวเท่านั้น
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบก็อัดเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของในชีวิตโบเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับบทเพลงที่ร้องไปสักครู่นี้นะคะก็ คิดว่าจะตั้งชื่อเพลงว่าเพลงจากหัวใจค่ะและต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะคะที่ ประทานมาจากสวรรค์ <laughs> จริงๆแล้วนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาร้องเพลงนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องหรือว่าอยากเป็นนักแต่งเพลงมีเพลงมีเนื้อร้องต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ นำบทเพลงต่างๆเนี่ยนะคะมาปรึกษาพี่หนุ่มที่นี่ก็ได้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งมุมเล็กๆในจังหวัดขอนแก่นนะคะที่จะช่วยสานฝันให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าวัยรุ่นคนไหนที่อยากจะร้องเพลงแล้วก็รักเสียงเพลง อย่างที่โบเห็นข้างหลังนี้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นด้วยเช่นกันนะคะว่าเป็นกลุ่มเยาวชนที่มารวมตัวกันแล้วก็รักเสียงเพลงแล้วก็ผลิตเพลงแล้วก็ดนตรีที่จะสร้างสรรค์เพื่อสังคมค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะโบโชโกต้องลากันไปแล้วแต่ว่าเราจะจบด้วย เอ็ม วี ดีๆที่มีชื่อว่าหมายถึงชีวิต ฟังดีๆและดูให้ดีๆนะคะเอาละค่ะสัปดาห์นี้นะคะลาไปแล้วสัปดาห์หน้าโบโชโกจะพาไป go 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 ที่ไหนก็อย่าลืมไปพร้อมกันกับเรากับโบโชโกสัปดาห์นี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ได้โปรดอย่าจากฉันไป ฉันขอร้องเธอได้ไหม ได้โปรดอย่าห่างอย่าร้างไกลให้อยู่ข้างกายอย่างนี้ อย่าทิ้งกันไป อย่าทิ้งกันไป อยากจะบอกเธอทุกที อยู่ด้วยกันเถอะนะคนดีได้โปรดอย่าไปไหนเลย ได้โปรดอย่าจากฉันไป ฉันขอร้องเธออีกที ได้โปรดอย่าบอกว่าเขาดีและอยากจะไปจากฉัน อย่าทิ้งกันเลยอย่าทิ้งกันเลย อยากจะบอกเธอทุกวัน อยู่ด้วยกันกับฉันนานๆได้โปรดอย่าไปไหนเลย หมายถึงชีวิตจริงๆหมายถึงชีวิตฉันเลย เพราะเธ งชีวิตฉันคงหมดความหมาย ฉันขอร้องเธอจริงๆอย่าทิ้งกันไป หมายถึงชีวิตฉันเลยจริงๆ ได้โปรดจากฉันไป ฉันขอร้องเธออีกที ได้โปรดอย่าบอกว่าเขาดี และอยากจะไปจากฉัน อย่าทิ้งกันเลยอย่าทิ้งกันเลย อยากจะบอกเธอทุกวัน อยู่ด้วยกันกับฉันนานๆได้โปรดอย่าไปไหนเลย หมายถึงชีวิตจริงๆหมายถึงชีวิตฉันเลย เพราะทั้งชีวิตฉันคงหมดความหมาย ฉันขอร้องเธอจริงๆอย่าทิ้งกันไป หมายถึงชีวิตฉันเลยจริงๆ หมายถึงชีวิตจริงๆหมายถึงชีวิตฉันเลย เพราะทั้งชีวิตฉันคงหมดความหมาย ฉันขอร้องเธอจริงๆอย่าทิ้งกันไป หมายถึงชีวิตฉันเลยจริงๆ หมายถึงชีวิตฉันเลยจริงๆฉันใช้ชีวิตเพื่อเธอ จริงๆ